ขอต้อนรับสู่การสั่นสะเทือนอานุภาพระดับ Infinity Coach วิธีการเชื่อมต่อ ดี เอ็น เอ เซลล์ อะตอม ยีน และเข้าถึงกระบวนการของการวาร์ปโค้ด ซึ่งเป็นฟิสิกส์ควอนตัม ทางด้านพลังงาน ที่เราจะรู้สึกถึงอานุภาพของชีวิต ที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนในระดับของอะตอมหรือ ดี เอ็น เอ การสั่นสะเทือนในระดับนี้ จะทำให้เราเข้าถึงประสบการณ์ ของความรู้สึกตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และแน่นอนมันคือ มันคือวิธีการ ที่จะเชื่อมต่อกับ จิตสำนึกรู้สูงสุดในระดับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกนั่นเอง อย่างไรก็ตามผู้ปฏิบัติ จะต้องอยู่กับตัวเองเงียบๆ ใช้ความถี่พิเศษนี้ ด้วยการเชื่อมต่อไปยังใจกลางของสมองในต่อมไพนิวแกน และเชื่อมโยงกับตาที่สามหรือพิทูอิตาลีที่กลางหน้าผาก จากนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีขึ้นในสมอง คือสมองจะเกิดการหลั่งสารที่เรียกว่า สารโดส D O S E โดส ซึ่งประกอบด้วยโดพามีน และสาร ออกซิโทซิน รวมทั้งสาร เซโรโทนิน และสาร เอนโดฟิน ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาทางควอนตัม เราจะรู้สึก กับการตอบสนองของกระแสจิต ที่เต็มไปด้วยพลังงาน ของความรู้สึกที่ทรงพลังยิ่งนัก เราจะสัมผัส กับ สติสัมปชัญญะ หรือญาณปัญญาที่เต็มไปด้วยความ แตกฉาน เต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึก รู้สึกถึงชีวิตที่มันอยู่เหนือ อยู่เหนือความเป็นสสาร ประสบการณ์ของความเป็นชีวิตที่กำลังอยู่เหนือ อยู่เหนือความรับรู้ในระดับ ร่างกาย ไปสู่ความรับรู้ในระดับของพลังงาน ความรู้สึกคือชีวิต และชีวิตคือสิ่งที่กำลัง กำลังเปิดเผยกำลัง สั่นสะเทือนอานุภาพของความเป็นชีวิตออกมาอย่างลึกซึ้ง เราคือชีวิตและชีวิตที่กำลังรู้สึก กำลังเชื่อมต่อกับความเป็นมนุษย์ ที่เรากำลังสัมผัสและรับรู้กับหัวใจของเราอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เรามีสติ และโปรแกรมจิตอยู่กับลมหายใจ ด้วยความรู้สึกของลมหายใจที่ลึกซึ้ง ลมหายใจที่ปราณีตละเอียดอ่อน ลมหายใจที่สุขุม ลุ่มลึก และลมหายใจนี้กำลังเป็น เป็นวิธีการเปิดสวิตช์ เพื่อจะเข้าถึงวงจรของความเป็น สุดยอดมนุษย์ ในระดับของสติสัมปชัญญะในระดับของความคิดสร้างสรรค์ ในระดับของ ของญาณปัญญา ของความตระหนักรู้ในชีวิต ที่เราจะรู้สึกกับ ตัวตนที่เหนือกว่า จะรู้สึกกับชีวิต ที่เรากำลังสัมผัสกับอานุภาพของความเป็นมนุษย์ที่ทรงพลัง เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ความคิดสร้างสรรค์ ความรู้สึก ที่ทรงพลังและมีความ ลึกซึ้ง ได้เกิดขึ้น และซึมซับเข้าไปสู่เลือดเนื้อดวงวิญญาณของเราแล้ว ขณะนี้เรากำลังรู้สึกกับประสบการณ์นี้ ประสบการณ์นี้จะทำให้เรารู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับหัวใจที่มันทรงพลัง การรับรู้ ที่จะ ตระหนักรู้ในชีวิต กำลังเชื่อมโยง ให้จิตวิญญาณของเราทุกคน รู้สึกถึงความตื่นตัว รู้สึกถึงความ รู้สึกถึงความมีอยู่ของชีวิต เหมือนจักรวาลที่กำลังตื่นขึ้น และชีวิตที่กำลังรู้สึกถึงความ ความมีอยู่ของตัวมัน มันเป็นประสบการณ์ ที่ทำให้เราก้าวข้ามข้อจำกัด ในโลก ทางกายภาพ ในความเป็นสสารไปสู่ความเป็นพลังงานไปสู่ความเป็น being หรือเป็น supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เรากำลัง กำลังรู้สึกกับชีวิต พลังงาน หัวใจที่มันยิ่งใหญ่ ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเราเกิดมาทำไม และเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มันกำลังถูก เปิดเผย ออกมาให้เราได้ รับรู้ อย่างลึกซึ้ง นั่นหมายถึงเราจะใช้ชีวิต เรากำลังจะใช้ชีวิต ตั้งแต่วินาทีนี้วันนี้ลมหายใจนี้เป็นต้นไปด้วยความรู้สึก ที่ไม่เหมือนเดิมเป็นความรู้สึกที่ทรงคุณค่า เป็นความรู้สึกที่เราจะมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับ ตัวเองเพื่อที่จะแบ่งปัน ความรัก และสร้างสรรค์ความ ความหมายและการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีคุณค่า มองเห็นความจริงของโลก ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย มองเห็นชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้มองเห็นความจริงของชีวิตที่เรากำลังรู้สึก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 และสัมผัสกับมัน หัวใจของเรา กำลังรู้สึกถึงพลังงาน ที่มันกำลังซาบซ่านและมีชีวิตชีวาหัวใจของเรากำลังรู้สึกถึงพลังชีวิต ที่มันซาบซ่านและมีชีวิตชีวาหัวใจของเรากำลังรู้สึกกับจิตวิญญาณ ที่เรากำลังรู้สึกถึงความ ตื่นรู้เบิกบานอย่าง อย่างแท้จริง เราไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิต เราไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเท่านั้นแต่เราคืออานุภาพเราคือชีวิต ที่กำลัง ที่กำลังตื่นรู้ด้วยตัวเองมันเป็นประสบการณ์ของ ของจิตวิญญาณที่มันกำลังรู้สึกกับตัวมันเองมันคือความรู้สึกของพลังงาน ที่กำลังมอง ที่กำลังมองเห็นความจริงของชีวิตจาก ประสบการณ์ของการ ของการสั่นสะเทือนอานุภาพ ที่เกิดขึ้น และมันคือจุดเริ่มต้นของการสั่นสะเทือนชีวิต ไปสู่เป้าหมายหรือภารกิจที่ยิ่งใหญ่คือการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ เป็นชีวิต เป็นชีวิตที่เรารู้สึก กับการมีสติอยู่กับลมหายใจ เป็นชีวิตที่เราจะจะได้ใช้ชีวิต ทุกๆลมหายใจ ด้วยความปรารถนายิ่งใหญ่ที่จะใช้ ชีวิตทุกลมหายใจ ให้มีคุณค่า คุณค่าที่จะทำให้เราได้ ได้สร้างความหมาย ให้กับการใช้ชีวิตหรือการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ คุณค่าที่เราเอา เอาชนะ ข้อจำกัด หรือสิ่งที่เรามักจะ มักจะรู้สึกผิด ความรู้สึกของความรักที่มันท่วมท้นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งจิตวิญญาณ มันกำลังจุดไฟในดวง ในในดวงวิญญาณในชีวิตของเราให้มันลุกโชนขึ้น ความ ความรู้สึกนี้กำลังชำระล้าง กำลังชำระล้างคราบไคล หรือความ หรือความรู้สึก เป็นความรู้สึกหลากหลายที่ทำให้เรา ติดยึดกับ กับความรู้สึก ให้สูญสลายไปชั่วพริบตา เป็นส สติและความรู้สึกใหม่ เป็นความตื่นรู้เบิกบาน เป็นความรู้สึก ของการ เกิดใหม่ เกิดใหม่ rebirth เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณในร่างเดิม เราเป็นคนใหม่ เราจะใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราจะใช้ชีวิตที่มีคุณค่าที่สุด เราจะใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจ ให้คุ้มค่าที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ เราจะใช้ชีวิต เพื่อเป็นของฝัน เพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง และชีวิตนี้ คือชีวิตที่สุดยอดที่สุด เป็นชีวิตที่สุดยอดที่สุด เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เราจะรู้สึก ที่เราจะรู้สึกได้ ที่เราจะรู้สึกได้ เราจะรู้สึกได้อย่างแท้จริง